สวัสดีค่ะ ในการสร้างองค์กรคุณธรรมต้นแบบของสำนักกฎหมาย ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนหน่วยงานเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และเจตจำนงสุจริต โดยนายทศพร แย้มวงศ์ รองเลขาธิการวุฒิสภา
ก็สำนักกฎหมายของเรานะครับ ก็มีเจตนารมณ์ร่วมกันนะ ในการที่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับด้วยการยึดหลัก คุณธรรมนะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความโปร่งใสในการดำเนินการ แล้วก็จะร่วมกัน ต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่ากระบวนการทำงานของสำนักกฎหมายเนี่ยจะเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ เพื่อต่อต้านการทุจริต แล้วก็เราก็จะยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีการสืบสานวัฒนธรรมครับ แล้วก็พร้อมทั้งขับเคลื่อนคุณธรรมและความโปร่งใส ของสำนักให้เป็นไปอย่างมีเป็นรูปธรรมครับ แล้วก็ต่อเนื่องครับ เพื่อจะรักษา มาตรฐานการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ นะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มต้นทำความดีกับ 5 วิธี ทำดีง่ายๆ ทำได้ทุกวัน วิธีที่ 1 สวัสดีทักทาย ความดีง่ายๆ แค่ยิ้มแย้มทักทาย ก็สร้างความสุขมากมาย เริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกดีๆ วิธีที่ 2 ฝึกจิตให้สงบ แค่สวดมนต์หรือทำสมาธิ ก็สามารถสร้างความดีได้ด้วยตัวเรา วิธีที่ 3 มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย แต่เป็นความดีที่สร้างความสุขได้มากมาย วิธีที่ 4 รู้จักแบ่งปันเป็นผู้ให้ ผู้รับสุขใจ ผู้ให้ได้แบ่งปัน วิธีที่ 5 แนะนำให้คำปรึกษา ร่วมกันแก้ปัญหา เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ความดีเริ่มต้นที่ตัวเรา
ข้าราชการสำนักกฎหมาย ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ